โอ้ย ลงหน่อยนะ อ้าวพี่อาร์ตดีพี่ครับ
เอ้าไอ้ยุ่น
อ้าวครับผมพี่อาร์ตนี่มาเลย
โอ้ย ชวนกูมาร้านนี้เหรอ
ร้านนี้เลยพี่เฟิร์ส
อร่อยเหรอวะ
โหนี่อร่อยมากเดี๋ยวผมตอนรอพี่ผมกินไปแล้ว
เหรอโอ้ร้านเขาเปิดมานานยังวะเนี่ย
เลย อุ้ยเขาว่าเพิ่งเปิดนะพี่อาร์ต
เหรอ
ครับผม
แม่งน่ากินดีว่ะ
ดูดิเส้นอูด้งอ่ะเอ้ยไม่ใช่
ชี้
เออเหรอพี่แล้วผมเผลอกินไปซดไปเยอะเลย
มึงมึนเปล่าเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรวะแม่งใช้ได้วะ
อันนี้น่าเป็นหมูคุโรตะพี่
เหรอแม่งน่ากินเว้ยโอ้แม่ง
เราสายเดียวกันเดี๋ยวพี่สุกี้หม้อรวมอ่ะ
โอ้หม้อรวมเลยเหรอ อร่อยอร่อย
ได้พี่
ผมแม่งเนื้อเขาใช้ได้เลยนะดูเนื้อดูหน้าตาเขาจัดมานะ
เฮ้ย เอาสักหน่อยพี่
เอาก่อนดิลอง test ได้เป็นไงบ้าง
ได้พี่น้ำซุปเล้งเนี่ยพี่เคี่ยว12 ชั่วโมงนะพี่อาร์ต
เหรอลองชิมหน่อยได้ปะชิมชิมชิมหน่อยชิมงี้เลย
พี่ชิมชิมชิมพี่ อูร้อนนะพี่
น้ำซุปเขารสชาติดีเลยนะเนี่ย
ใช่พี่
ซุปอะไรวะเนี่ยซุปดำเนี่ย
เขาว่า สุนัขแถวนี้ไม่มีเลย <laughs> หายไปไหนไม่รู้พี่
หายไปเนี่ย
เชฟเขาเดินบอกผมน้ำจิ้มเนี่ยมี3ตัวเลยนะพี่
เหรอ
ครับผม
พี่ว่าจะถามเองอยู่เหมือนกันว่าน้ำจิ้มเนี่ยเขากินยังไงทำไมมีสองขวดเนี่ยดูเขาเขียนเป็นสูตรเนี่ยเองเคยมากินแล้วเนี่ยอธิบายเดี๋ยววะ
ตัวนี้มันจะให้แบบความหวานเค็มตัวนี้จะให้ความเผ็ดเปรี้ยวเพราะมันรวมกันแล้วเดี๋ยวพี่มันจะให้ความกลมกล่อมนี่เขามีสูตรบอกเลยพี่นะพี่ชอบแบบไหนพี่ชงได้เลยพี่
อ๋อเหรอ อ๋อมีใช่ป่ะเป็นน้ำจิ้มเวียดนามกับน้ำจิ้มอะไรเนี่ยต้นตำรับ
ใช่
ก็คือ mix ผสมกันนะ
นั่นส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ครับนี่จะเป็นน้ำจิ้มแบบดั้งเดิมแบบซุกี้ทั่วไปนะครับ
อ๋อ original ของที่นี่นะ
ใช่ครับเขาว่า
เดี๋ยวลองดู
ชิมดู
มึงสั่นน้ำเพี้ยอะไรวะ
ก็ต้องใช้ความกล้านิดนึงพี่อาร์ตกิน
โอเคโอเคไหนบอกมากินบ่อย
มากินบ่อยจริงพี่แต่อยากลองแบบสดๆบ้างไงพี่เลย
ครับนี่มีสโลแกนด้วย รสสวยต้อง AT อร่อยจริงเฝอรถไฟ
โอ้โหเข้ากันมากเลยนะพี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเกี่ยวตรงไหนวะ ป้าไงใครคนคิดเนี่ย อ๋อนี่เขามีกาแฟมีเครื่องดื่มนะครับก็พอทราบ story นิดนึงว่าร้านเดิมก็เป็นร้านกาแฟนะครับก็ โอเคนะทั้งยุ่นนะ
มื้อนี้พี่เลี้ยงแบบเนี้ย
กูอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอพี่
กูตลอดเลยมึงเนี่ย
นิดนึงนะ
โอเคจัดไป
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม